พระคาถามหาจักรพรรดิ บทสวดพลิกชีวิต เสริมบารมี คุ้มครองภัย
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานะวระอะระหังสุขโต พุทโธสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอะอุ นะอะกะติ อุอะมะอะ สังวิสุโล ปุสะภุผะ พุทโธอะระหัง พุทโธอิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง ศิวลีจะ มหาเทรัง อะหังวันทา มิทูระโต อะหังวันทา มิทาตุโย อะหังวันทา มิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆปูเชมิ
สำหรับวันนี้ทางช่องวันธรรมดาต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์แล้ว ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ พบเจอแต่มิตรภาพและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ